เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องใหม่มาสปอยให้ทุกท่านฟังกันและหากคุณผู้ชมนะครับผมดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบผมก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าทุกคนชื่นชอบกันผมจะได้มีกำลังใจมาสปอยตอนต่อไปให้และสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม ฉากก็จะเปิดมาที่พระเอกนั่นเองนะครับผมซึ่งเขานั้นก็กำลังโดนลุมอยู่และพระเอกของเรานั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะมีพลังบางอย่างซึ่งในหนังเนี่ยก็บอกว่ามันนะครับก็คือพลังของไข่มุกสวรรค์ทำให้กองทัพของศัตรูมันก็ต่างหวาดกลัวในพลังของพระเอกและจากนั้นหัวหน้าตัวโกงเขาจึงได้ทำการใช้พลังสร้างโล่มาป้องกันเอาไว้ได้และเขาก็ได้พูดว่าเจ้าหยุนเฉอมันทำการใช้พลังสวรรค์แล้วพวกเจ้าจงรีบใช้เครื่องป้องกันวิเศษแต่ถ้าว่าพลังของพระเอกเนี่ยนะครับมันก็สามารถโจมตีทะลุเครื่องป้องกันวิเศษได้ซึ่งพลังของพระเอกนั้นมันนะครับก็คือพิษที่รุนแรงมากๆนั่นเองและจากนั้นพวกตัวโกงมันก็ได้ตายกันเกือบหมดและพวกมันจึงได้รีบพากันหนีและก็ต่างพากันบอกว่าพวกเราไม่สามารถเอาชนะเจ้าหยุนเฉอได้แน่และหัวหน้าตัวโกงเขาจึงได้บอกว่าพวกเราสู้กับเจ้านั่นมาสามวันสามคืนแล้วและหมอนั่นจะต้องหมดแรงอย่างแน่นอนและพวกเจ้าทุกคนก็จงตามข้ามาเพื่อปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนี้และจากนั้นพระเอกจึงได้ทำการเข้าไปต่อสู้กับพวกมันอย่างดุเดือดและพวกตัวโกงนั้นก็ได้ทำการลุมยิงธนูใส่พระเอกและจากนั้นมันก็เป็นเสียงของอาจารย์พระเอกที่กำลังพูดนะครับว่าไข่มุกสวรรค์นั้นเป็นสมบัติวิเศษที่มีพลังอันมหาศาลและพลังของมันก็มีมากพอที่จะสามารถสร้างยาวิเศษและยาถอนพิษจำนวนมากได้และพลังของมันก็รุนแรงพอที่จะสามารถสังหารเทพและปีศาจได้และพวกเราต้องใช้มันเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คนให้ได้มากที่สุดและพระเอกนะครับเขาจึงได้คิดในใจว่าท่านอาจารย์ท่านได้ทำการช่วยเหลือชีวิตคนบริสุทธิ์ไว้มากแต่เป็นเพราะพลังของไข่มุกวิเศษนี้ที่ทำให้ท่านนั้นต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของเหล่าคนเลวและแม้แต่คนรักของพระเอกนะครับผมเธอก็ได้ถูกพวกตัวโกงสังหารไปด้วยและก่อนตายเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าไม่ต้องล้างแค้นให้กับข้าก็ได้เพราะที่ข้านั้นต้องการก็คือการเห็นเจ้า แต่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และจากนั้นพระเอกจึงได้คิดในใจนะครับ ว่าท่านอาจารย์ข้าต้องขอโทษท่านด้วย ที่ไม่สามารถล้างแค้นให้กับท่านได้ และข้านั้นก็เกลียดโลกใบนี้จริงๆ ที่มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน แต่ทว่าข้านั้นก็จะไม่ยอมรับชะตากรรมเช่นนี้โดยเด็ดขาด ซึ่งจากนั้นนะครับ พระเอกจึงได้ทำการใช้พลังจากไข่มุกสวรรค์ระเบิดสุดยอดพลัง จัดการกับพวกตัวโกงไปได้จนเกือบหมด และหัวหน้าตัวโกงที่เพิ่งตามมาถึง เขาจึงได้บอกว่าเจ้าหยุนเฉอนั้นน่าจะตายไปแล้ว แต่ถ้าว่ายังยืนอยู่ได้อีกงั้นหรอ และจากนั้นตัวโกงนะครับมันก็พบว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่ตายนั่นเอง และมันจึงได้บอกกับพระเอกไปว่าหยุนเฉอเจ้าได้ทำการใช้พลังจากไข่มุกสังหารพวกเราเจ็ดสำนักใหญ่ไปมากมายหลากหลายชีวิต และเจ้านั้นสมควรที่จะต้องถูกจับไปทรมานอย่างสาสม แต่ถ้าหากเจ้านั้นยอมมอบไข่มุกสวรรค์มาแล้วก็ข้าก็จะทำการสังหารเจ้าซะภายในดาบเดียว ซึ่งพระเอกนะครับผมก็พูดว่าพวกเจ้าน่ะฆ่าข้าไม่ได้หรอก ซึ่งทันใดนั้นพระเอกจึงได้ทำการกินไข่มุกสวรรค์เข้าไป และเขาก็ทำการกระโดดลงหน้าผาไปพร้อมกับมัน และพระเอกก็พบว่าสร้อยที่เขาได้สวมไว้ตลอด มันก็ได้เรืองแสงขึ้นมา และฉากต่อมานะครับ พระเอกนั้นก็ได้ตื่นขึ้น และได้พบกับเสี่ยวหลิง และเธอนั้นก็คืออาของพระเอกนั่นเอง ซึ่งเธอนั้นก็ได้ถามกับพระเอกไปว่า เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ข้าเสี่ยวหลิงไง เจ้าจำข้าไม่ได้หรอ และพระเอกก็พบว่าวันนี้นะครับ มันก็คือวันที่เขาจะได้แต่งงานกับชิงเย่นั่นเอง และพระเอกนั้นเขาก็ได้สลบไป เนื่องจากถูกวางยาพิษ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ พระเอกนั้นก็ควรที่จะต้องตาย และอาจารย์พระเอกก็จะนำไข่มุกวิเศษมาช่วยชีวิตเขา ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามนั่นเอง แต่เมื่อพระเอกนั้นได้ย้อนเวลามาด้วยพลังจากไข่มุก มันก็ทำให้พระเอกนั้นก็ดีใจมากๆ เพราะคนที่เขารักทุกคนนั้นก็ยังไม่ตาย และจากนั้นเสี่ยวหลิงนะครับก็ถามว่าเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะหลังจากที่เจ้าได้กินโจ๊กเข้าไป จากนั้นเจ้าก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย และวันนี้เจ้าก็จะต้องไปแต่งงานกับแม่นางฉิงเย่ด้วยนะ ซึ่งนางนะครับก็คือหญิงสาวที่สวยที่สุดของเมือง ซึ่งจากนั้นพระเอกนะครับผมก็ดูเหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้ว ว่าเขานั้นได้ย้อนเวลามานั่นเอง และเสี่ยวหลิงก็พูดว่าพอพูดถึงผู้หญิง เจ้าก็รีบลุกขึ้นมาเลย และดูเหมือนว่า ข้าก็คงจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นห่วงเจ้าแล้ว และท่านปู่น่ะกำลังไปตามอาจารย์ให้มาช่วยเจ้า แต่ในเมื่อเจ้าหายแล้ว เพราะฉะนั้นข้าก็จะบอกเขาให้ละกัน ซึ่งจากนั้นนะครับเหล่าผู้คนก็ต่างพากันนินทาพระเอกว่า เจ้าคนอ่อนแอนั่นยังไม่ตายอีกงั้นหรอ เป็นเพราะผู้อาวุโสที่สามได้ใช้ทรัพยากรไปมาก ในการรักษาเส้นลมปราณให้กับเจ้านั่น ซึ่งพระเอกนะครับ เขาก็สัมผัสได้ว่าในตอนนี้เส้นลมปราณของเขานั้น มันก็ได้ปิดอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นถูกมองว่าเป็นคนอ่อนแอไร้ค่าของตระกูล แต่ทว่านะครับ พลังของไข่มุกวิเศษที่พระเอกนั้นแต่ทำการกินมันเข้าไป มันก็ยังอยู่กับตัวพระเอกนั่นเอง ซึ่งจากนั้นพระเอกก็เริ่มที่จะจำเรื่องราวทุกอย่างได้ ซึ่งปู่ของพระเอกก็เคยได้บอกกับเขาไว้ว่าข้าจะไม่ให้ใครมาแตะต้องเจ้าได้อีก เพราะว่าเจ้านั้นก็เปรียบเสมือนหัวใจของตาแก่คนนี้ และเนื่องจากที่พระเอกนั้นเป็นผู้ไร้พลัง นั่นจึงทำให้เสี่ยวหลิงต้องคอยปกป้องเขามาเป็นเวลาอย่างยาวนาน เพื่อให้พระเอกไม่โดนรังแกนั่นเอง และในวันแต่งงาน พระเอกนั้นก็ได้ถูกวางยาพิษ และได้อำนาจจากไข่มุกสวรรค์ช่วยชีวิตไว้ ซึ่งจากนั้นนะครับปู่พระเอก เขาก็ได้มาที่นี่นะครับ และเขาก็ได้ถามว่าพระเอกเนี่ยสลบไปเสียนาน และเจ้าเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าเขานะครับไม่เป็นไรแล้ว และปู่ของพระเอกนั้นจึงตอบว่าเสี่ยวเฉินน่ะ เขาร่างกายอ่อนแอมาก เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าจะต้องใส่ใจเรื่องอาหารมากกว่านี้ และอย่าให้เขากินอาหารที่ร้อนไป หรือว่าเย็นไปด้วยล่ะ ซึ่งพระเอกนะครับผมจึงได้บอกไปว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของเสี่ยวหลิงหรอก และถึงแม้ว่าเส้นลมปราณของข้านั้นจะปิด แต่ทว่าโลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่นัก และมีสมบัติมากมาย รวมไปถึงวิชาลับสุดยอดที่ไม่มีคนเคยเห็น และสักวันหนึ่งข้าจะหาทางซ่อมแซมลมปราณเพื่อที่จะสามารถใช้พลังปกป้องทุกคนได้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่พวกเรานั้นได้อยู่กันพร้อมหน้า และเสี่ยวหลิงนะครับ เธอจึงได้ถามกับพระเอกว่าวันนี้เจ้าดูแปลกไปนะ ราวกับว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก และปู่พระเอกเขาจึงได้บอกลาเพื่อไปจัดเตรียมงานแต่ง และจากนั้นเสี่ยวหลิงนะครับ นางก็บอกกับพระเอกว่าเมื่อเจ้าได้แต่งงานกับแม่นางฉิงเย่ ข้าก็จะไม่มีโอกาสได้ดูแลเจ้าแล้ว ซึ่งพระเอกนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าในชาติก่อนข้ามีพลังอันมหาศาล แต่ข้ากลับไม่สามารถที่จะปกป้องใครได้เลย เพราะว่าข้านั้นได้ถูกพลังจากไข่มุกสวรรค์กลืนกิน และถึงแม้ว่าในชาตินี้ข้าจะอ่อนแอ แต่ข้าก็โชคดีที่มีทั้งสองคอยปกป้องดูแลข้ามาตลอดและนี่ก็ไม่ใช่หรอคือชีวิตที่ข้าใฝ่ฝันและจากนั้นเสี่ยวหลิงนะครับเธอจึงได้เตือนพระเอกว่าพระเอกและชิงเย่นั้นก็แตกต่างกันมากและทั้งสองคนนั้นจะไปด้วยกันได้จริงหรอและฉากต่อมานะครับฉากก็จะตัดมาที่ปรมาจารย์สามที่มีนามว่าเสี่ยวหงและเมื่อเขาได้เห็นว่าพระเอกนั้นกำลังจะขี่ม้าวิเศษเขาจึงได้เข้ามาทำการเตือนพระเอกว่ามันเป็นสัตว์วิเศษระดับสี่และพระเอกที่เป็นผู้ไร้พลังทำการขี่มันแล้วก็พระเอกนั้นก็อาจจะสามารถตกจากหลังม้าได้ซึ่งพระเอกของเราที่เคยขี่มันมาหลายครั้งเขาจึงได้ทำการลองขี่มันดูก่อนนั่นเองและจากนั้นนะครับพระเอกจึงได้ตกลงมาและเขานะครับก็ถูกหัวเราะเยาะโดยเหล่าคนในตระกูลและพระเอกนั้นจึงได้คิดในใจว่าข้าก็รู้อยู่หรอกว่าข้านั้นอ่อนแอแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะอ่อนแอถึงขนาดนี้และจากนั้นพระเอกนะครับจึงได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีนามว่ายูหลงซึ่งเขานั้นก็คือลูกชายของปรมาจารย์ตัวโกงและเขาจึงได้ถามกับพระเอกว่าเสี่ยวเฉอเจ้าเป็นเช่นไรบ้างและทันใดนั้นพลังไข่มุกสวรรค์มันก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าสองคนนี้นั้นเป็นคนไม่ดีนั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็คิดว่าไอ้เจ้าพวกนี้แหละที่เป็นคนวางยาพิษข้าและต่อมายูหลงก็บอกกับพระเอกว่าเจ้ามีพลังที่น้อยกว่าสัตว์วิเศษอีกหรอเนี่ยและวันนี้เจ้าก็จะต้องไปพบกับเจ้าสาวด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นข้าก็ขอให้เจ้าทำตามทุกอย่างที่ข้าขอด้วยและโปรดนั่งรถม้าไปที่นั่นพร้อมกับข้าและพระเอกนะครับจึงได้บอกไปว่างานครั้งนี้มันก็สำคัญกับตระกูลของเรามากเพราะฉะนั้นข้าจะต้องทำตามคำแนะนำของท่านอยู่แล้วซึ่งยูหลงนะครับผมจึงตอบว่าดีมากและในฐานะที่ข้านั้นเป็นพี่ใหญ่ของเจ้าข้าก็จะทำการดูแลเจ้าอย่างดีเลยแถมเจ้ายังได้แต่งงานกับหญิงสาวที่สวยที่สุดของเมืองอีกและข้าทั้งดีใจและก็อิจฉาเจ้ามากๆซึ่งพระเอกนะครับจึงได้ตอบกลับเข้าไปว่าศิษย์พี่ใหญ่ก็พูดเกินไปท่านนั้นเป็นถึงความภาคภูมิใจของตระกูลเสี่ยวดังนั้นแล้วข้าจะไปเปรียบเทียบกับคนเช่นท่านได้ยังไงซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้เดินทางไปและยูหลงเขานะครับจึงได้ทำการตบหน้าลูกน้องไปหนึ่งทีพร้อมทั้งพูดว่าเจ้าคนไม่เอาไหนข้าอุตส่าห์สั่งให้เจ้าไปทำงานง่ายๆแล้วทำไมเจ้าถึงยังทำพลาดอีกซึ่งลูกน้องนะครับผมจึงตอบข้าเห็นจริงๆนะว่าเจ้านั่นหลังจากที่ได้กินโจ๊กถ้วยนั้นเข้าไป มันก็หมดสติในทันที แต่ข้าก็ไม่รู้เลยว่าทำไมกันมันถึงฟื้นขึ้นมาได้อีก แต่นายน้อยไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะฉิงเย่นั้นเป็นสาวที่งดงามที่สุดของเมืองนี้ และนางจะไม่มีวันให้คนอย่างเสี่ยวเฉอ แตะต้องตัวนางแน่ และอีกอย่างพวกเรามาคอยหาโอกาสสังหารเจ้านั่น ทีหลังก็ยังได้เลย เพราะยังไงหมอนั่นก็อ่อนแอ และไร้พลังอยู่แล้ว ซึ่งต่อมานะครับ พระเอกนั้นก็กำลังขี่ม้าเพื่อเดินขบวนไปหาแม่นางชิงเย่ แต่ถ้าว่าชาวเมือง พวกเขาก็ต่างพากันบอกว่านั่นคือนายน้อยเสี่ยว และถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีหน้าตาที่หล่อ แต่ทว่าเขาก็เป็นผู้ไร้พลังและอ่อนแอยิ่งกว่าชาวบ้านอย่างพวกเราซะอีก ซึ่งที่ชิงเย่นั้นยอมแต่งงานกับพระเอกเนี่ยนะครับผม มันก็เป็นเพราะว่าพ่อของพระเอกนั้นเคยได้ช่วยชีวิตของชิงเย่ไว้นั่นเอง ตอนที่นางเพิ่งเกิด ทำให้ครอบครัวนางจึงได้ให้สัญญาว่าจะให้นางนะครับแต่งงานกับพระเอก แต่ทว่าทันใดนั้นนะครับผมมันก็ได้มีอสูรยักษ์ตนหนึ่งได้โผล่มาโจมตีเมืองแห่งนี้ และมันก็ได้ทำการพังทุกอย่างจนลาบเป็นหน้ากลอง และอาจารย์เสี่ยวหงเขานะครับผมก็ทำการซัดพลังโจมตีมัน ซึ่งจากนั้นปรมาจารย์หยูเวินเขาก็โผล่มาบอกว่าข้าต้องขออภัยด้วยที่สัตว์ของข้านั้นมันได้โผล่มาขวางทางงานแต่งของท่านนายน้อย แต่ช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้เป็นอะไร จู่ๆมันนั้นก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาซะงั้น หรือว่าบางทีมันนั้นก็อาจจะเห็นพวกเดียวกับมันก็ได้ ซึ่งอาจารย์ยูเวินเขานะครับก็ต้องการที่จะเหน็บแนมพระเอกของเรานั่นเอง ว่าพระเอกนั้นโง่เหมือนกับสัตว์ และเขาก็พูดต่อว่าข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขวางทางงานแต่งของพวกท่านหรอก แต่ข้าเองก็คิดเหมือนกับทุกคนณที่แห่งนี้ว่านายน้อยเสี่ยวเฉอนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะได้แต่งงานกับสาวงามอย่างชิงเย่ และถ้าเกิดว่านายน้อยเสี่ยวสามารถเอาชนะอสูรของข้าได้แล้วก็ข้านั้นก็จะยอมหลีกทางให้แต่โดยดี ซึ่งอาจารย์สามนะครับ เขาก็ได้ทำการเตือนพระเอกว่าอสูรนั่นมีพลังที่สูงกว่าม้าวิเศษถึงสองขั้น และพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรท่านลุง ข้าจะทำการลองดูสักตั้ง ซึ่งอาจารย์หยูเวินนั้นก็ถึงกับยิ้ม เพราะว่าเขานะครับก็ต้องการให้พระเอกนั้นขายหน้าในงานวันแต่งนั่นเอง และทันใดนั้นสัตว์อสูรมันก็ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกนะครับ แต่ทว่าทันใดนั้นมันก็สัมผัสได้ถึงพลังงานอันมหาศาลที่ถูกแผ่ออกมา จากตัวพระเอกและมันก็ได้เห็นภาพพระเอกในชาติก่อนทำให้มันนั้นก็ถึงกับต้องหยุดและค่อยๆเดินถอยจากพระเอกไปนั่นเองและทุกคนที่ได้เห็นก็ต่างพากันอึ้งไปตามๆกันและทุกคนก็ได้บอกนะครับว่าแม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอยู่ในขั้นหกนั้นก็ยังไม่สามารถเอาชนะเจ้าสิ่งนี้ได้แต่ทว่ามันก็กลับกลัวพระเอกที่ไม่มีพลังอะไรเลยซึ่งจากนั้นอาจารย์อยู่เวนนะครับเขาจึงได้บอกว่าไอ้เจ้าเศษขยะข้าสั่งให้เจ้าไปจัดการกับมันไงซึ่งเขานั้นจึงได้ทำการขว้างระเบิดเพื่อให้สัตว์อสูรมันเกิดอาการบ้าคลั่งและเข้ามาโจมตีพระเอกซึ่งทันใดนั้นอสูรนะครับมันก็ทำการกระโดดเข้ามาโจมตีและอาจารย์สามเขาก็เป็นห่วงพระเอกมากๆแต่ทว่าเขาก็มาช่วยไว้ไม่ทันซึ่งทันใดนั้นพระเอกนะครับจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้พลังจากไข่มุกสวรรค์โจมตีสวนกลับไปแต่ทว่าจู่ๆมันก็ได้มีชายคนหนึ่ง ได้โผล่มาช่วยพระเอกไว้ได้ทันเวลาพอดีทำให้พระเอกนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขาซึ่งเขาคนนี้นะครับผมก็มีนามว่าเซียวหยวนและเขาก็ทำการขว้างสัตว์อสูรให้มันหล่นไปทับอาจารย์หยูเวินนั่นเองและจากนั้นเขาก็ได้บอกกับพระเอกนะครับผมว่าพี่ชายข้าคิดถึงเจ้าจริงๆเลยซึ่งพระเอกนะครับจึงตอบว่าถ้าเจ้าไม่ปล่อยข้าซะตอนนี้แล้วก็ข้าจะตายจริงๆแล้วนะและเจ้าน่ะมาทำอะไรที่นี่กันซึ่งเสี่ยวหยานเขานะครับผมก็พูดว่าท่านพ่อน่ะตื่นเต้นมากที่จะได้เจอเจ้าเขาจึงทำการบอกกับข้าให้มารับเจ้ายังไงล่ะและก่อนไปนะครับน้องพระเอกนั้นจึงได้ทำการเตะอาจารย์ยูเวินซ้ำไปอีกหนึ่งทีนั่นเองและจากนั้นฉากนะครับก็จะตัดมาที่ปรมาจารย์ตัวโกงที่มีนามว่าอาจารย์เซียวลี่ซึ่งเขานั้นก็ได้มาคุยกับปู่พระเอกและเขาก็พูดว่าวันนี้คือวันแต่งงานของเสี่ยวเฉอแต่ทว่าทำไมมันช่างดูเงียบเหงาอะไรเช่นนี้ซึ่งปู่พระเอกนั้นจึงได้บอกไปนะครับว่าทำไมท่านไม่มาร่วมงานเลี้ยงด้านในกับพวกเราล่ะซึ่งอาจารย์ตัวโกงเขานั้นจึงได้บอกว่าพอดีว่าลูกชายข้าเสี่ยวหยางเขาเพิ่งจะมีระดับพลังอยู่ที่ขั้นเก้าของขั้นฝึกหัดเพราะฉะนั้นแล้วข้าก็จะต้องไปทำการฝึกสอนให้กับเขาข้าจึงไม่มีเวลามาเข้าร่วมงานเลี้ยงที่ไร้สาระพวกนี้หรอกและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉิงเย่น่ะได้แต่งงานกับหลานของเจ้าจริงเพราะตอนนี้ลูกเจ้าก็ได้ตายไปแล้วแถมหลานของเจ้า ก็ยังเป็นผู้ไร้พลังอีก ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าตระกูลของเจ้าน่ะได้ถูกทำลายไปแล้ว และฉากต่อมาพวกตัวโกงนะครับ พวกเขาก็วางแผนมอมเหล้าพระเอก เพื่อให้พระเอกนั้นไปพบกับเจ้าสาวไม่ได้ แต่ทว่าพระเอกนั้นจึงได้ทำการแกล้งเมาไปนั่นเอง พร้อมกับพูดว่าจะมอมเหล้าข้าอย่างนั้นหรือ มันไม่ง่ายหรอก เพราะข้ามีพลังของไข่มุกสวรรค์ที่สามารถขจัดพิษแต่ทุกชนิดบนโลก ซึ่งจากนั้นพระเอกนะครับจึงได้มาพบกับแม่นางชิงเย่ที่งดงามที่สุดของเมืองแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งนางเนี่ยนะครับก็จำพระเอกไม่ได้ เพราะว่าพระเอกนั้นได้ย้อนเวลามา ซึ่งพระเอกนะครับก็ลืมตัว และจะเข้าไปทำการจับนางเอกนั่นเอง ซึ่งทันใดนั้นนางเอกก็ทำการซัดพลังน้ำแข็งโจมตีใส่พระเอก ทำให้พระเอกนั้นโดนแช่แข็งยันเซลล์ประสาท และจากนั้นพระเอกนะครับก็โดนนางซัดจนปลิว และนั่นก็ทำให้ผ้าที่ปิดหน้านางอยู่ มันก็ได้หลุดออก ทำให้พระเอกได้เห็นใบหน้าที่งดงามของนางอีกครั้ง ซึ่งจากนั้นนะครับ นางเอกจึงได้ถามกับพระเอกไปว่าเส้นลมปราณของเจ้ามันถูกทำลายใช่หรือไม่ ข้าได้ยินมาว่ามันไม่มีวิธีรักษา และพระเอกก็พูดว่าขอบคุณสำหรับความห่วงใยด้วยนะ และข้าก็เห็นว่าวิชาน้ำแข็งที่เจ้าใช้ได้น่ะ มันก็พิเศษมากๆ และถ้าให้เดา เจ้าก็ได้ทำการฝึกวิชากับวังเมคาใช่ไหมล่ะ ซึ่งนางเอกนะครับผมจึงตอบว่าเจ้าดูฉลาด แตกต่างจากข่าวลือที่บอกเอาไว้มาก และพระเอกก็เลยบอกว่ามีเรื่องมากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวข้าที่แตกต่างออกไป จากพวกข่าวลือนั่น และข้าก็จะทำการเล่าให้เจ้าฟังทั้งคืนเลย ซึ่งนางเอกนะครับ นางจึงได้ทำการปลดปล่อยพลังน้ำแข็งออกมา และนางก็พูดว่าข้าจะทำการเตือนอีกครั้ง ว่าหลังจากที่ข้าได้เข้าไปอยู่ที่วังเมคาแล้ว ข้าก็จะไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับชายใดได้อีก และที่ข้านั้นยอมแต่งงานกับเจ้า มันก็เป็นเพราะพ่อของเจ้าน่ะได้ช่วยชีวิตข้าไว้ แต่หลังจากที่พิธีแต่งงานได้จบลง ข้าก็จะทำการกลับไปที่วังในทันที และพวกเราก็จะไม่มีวันได้คบหากันแน่นอน ซึ่งพระเอกนะครับผมจึงตอบว่าเจ้าน่ะกำลังถูกหลอกใช้ โดยพวกวังเมคาอยู่ ซึ่งทันใดนั้นมานะครับก็มีคนมาแอบฟังพระเอก และทั้งสองจึงได้ทำการดับไฟ และจากนั้นโจรมันก็ได้หนีไปนะครับ และต่อมาโจรมันก็ทำการกลับไปรายงานกับยูหลงว่าพวกเขาทั้งสองรู้ตัวว่าข้ามาสอดแนม ข้าจึงไม่ได้ฟังในสิ่งที่พวกเขาคุยกัน ซึ่งยูหลงนะครับ เขานั้นก็โกรธจัด และก็ได้บอกว่าแม่นางชิงเย่จะต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียวเท่านั้น และข้าก็จะทำการฉีกไอ้เจ้าเสี่ยวเฉอให้ขาดเป็นชิ้นๆ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยในตอนที่หนึ่งของหนังเรื่องนี้ ก็ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม